ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีค่ะได้เปิดเผยหลังเหตุการณ์ปะทะที่โรงเรียนยุวอิสลามพื้นที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะคะโดยแกนนำคนสำคัญยังหลบหนีไปอีก2คนค่ะพร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือกับกลุ่มก่อความไม่สงบตอนใต้ค่ะ จากกรณีเหตุปะทะในพื้นที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีขณะเจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักบริเวณโรงเรียนยุวอิสลามวิทยามูลนิธิจนเป็นเหตุให้กลุ่มก่อความไม่สงบเสียชีวิต3รายเมื่อวันที่9มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดพลตำรวจตรีกฤษกรพลีธัญวงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่า2คนร้ายที่หลบหนีไปได้นั้นจากการสอบปากคำพยานและภาพจากแฟ้มประวัติพบว่า1ใน2คนที่หลบหนีคือนายอับดุลเราะมานสาและแกนนำคนสำคัญส่วนอีก1คนยังไม่ทราบชื่อซึ่งหลังเหตุการณ์ปะทะกันเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านและเก็บวัตถุพยานต่างๆนำไปตรวจสอบโดยอาวุธปืนจำนวน5กระบอกที่ยึดจากผู้เสียชีวิตทั้ง3รายมาตรวจสอบแหล่งที่มาจนทราบว่าปืนทั้งหมดได้มาจากการปล้นฆ่าเจ้าหน้าที่ในหลายเหตุการณ์ส่วนรถจักรยานยนต์จำนวน3คันที่ยึดมาพบว่าเป็นรถที่ขโมยมาและแจ้งหายไว้ในท้องที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานีส่วนผู้ต้องหาจำนวน3รายที่ถูกควบคุมตัวตามกฎอัยการศึกได้เข้าสู่กระบวนการซักถามอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 นอกจากนี้ยังได้กำชับให้หน่วยกำลังทหารตำรวจและฝ่ายปกครองทั้ง 12 อำเภอวางกำลังคุมเข้มทุกพื้นที่เนื่องจากกลุ่มก่อความไม่สงบได้มีความเคลื่อนไหวเพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างรุนแรง